สวัสดีครับสวนองุ่นสวยหน้าบ้าน ร้านโอเคฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้เราจะมาตามดูต้นองุ่นไซมัสคัสที่เราปลูกไว้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา หกสี่ ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ผ่านไปได้หนึ่งเดือนกับยี่สิบเก้าวันครับ เรามาดูความเติบโตของต้นองุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นต้นนี้กันนะครับ ครับยอดยาวเลยครับตอนนี้ นี่ครับไซมัสคัสสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับองุ่นเขียว หวานกรอบครับรุ่นนี้ นี่ครับต้นสูงมากเลยครับ ตอนนั้นที่มาปลูกเริ่มแรกนะครับต้นอยู่แค่นี้ครับ นี่ครับปลูกเริ่มแรกยอดอยู่แค่นี้ครับ ตอนนี้ยาวขึ้นไปนี้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับองุ่นสายพันธุ์ไซมัสคัส ของเรานะครับโตเร็วมากครับนี่ผมลอง ลองขีดดูตรงนี้นะครับนี่จะเห็นไหมเนาะนี่ นะครับมันจะโตขึ้นเร็วมากครับโตขึ้นวันหนึ่งนี่วันละสองเซนเลยครับ นี่ผมไม่ได้ขีดแล้วครับตอนนี้ขึ้นยาวมากครับนี่ ครับ จากเดิมนี่ต้นอยู่แค่ตรงนี้ครับ ต้นอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ขึ้นยาวไปนี่แล้วครับ เลื้อยยาวไปนี่เดี๋ยวเราจะให้ขึ้น ขึ้นลวดที่เราขึงไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงเลี้ยงไปตามเส้นลวดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์สายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นต้นต้นพันธุ์เลยนะครับต้นพันธุ์ญี่ปุ่นเลยนะครับของแท้ครับ มีใบเซอร์เรียบร้อยครับ ครับเป็นต้นสายพันธุ์นี้เราจะให้ขึ้นถึงถึงลวดข้างบนนะครับยอดนี้ถึงยอดเราก็จะทำการเด็ดยอดนะครับเพื่อเขาแตกออกต่อไปนะครับ เนี่ยช่วงนี้เราก็เลี้ยงดูนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับใบองุ่นรู้สึกมันจะชะงักนะครับนี่ใบเขาจะใหญ่ เราก็จะโตใบขึ้นมาขึ้นมาแล้วช่วงนี้มันจะชะงักนิดหนึ่งครับ ผมก็เลยทำการใส่ปุ๋ยเพิ่มครับ ใส่ปุ๋ยเพิ่มคลอโรฟิลเข้าไปครับปรากฏว่ายอดงามขึ้นมาต่อครับสวยเลยทีนี้ ครับ ตอนนั้นต้นแค่นี้เองครับ ต้นแค่ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นยาวมากแล้วครับ จะขึ้นวันละสองเซนเลยครับที่สังเกตนะครับโตเร็วมากครับยอดงามสวยครับ ครับเราจะตามต่อไปนะครับ